นี่เป็น class D แบบ ขับความถี่ต่ำนะอันนี้ประมาณ 55 ถึง 80K อยู่ที่เปลี่ยน feedback ตัวนี้ต้นแบบมาจาก Earthquake กับ Sony นะ นี่ลองแค่คู่เดียว ลองที่ไฟบวกลบ55อันนี้ความถี่ 53K ตาม เดี๋ยวลอง วัดพัน ออดิโอเอา อันนี้ใช้เจน 1K นะลอง ไฟเป็นบวกลบ 55 โหลด 8 โอห์ม อันนี้ตั้ง 20เพี้ยนที่ 40 นะ 42 เยอะเหมือนกันนะ ไฟตกเหลือนิดเดียว ดูไฟนะ ตอนนี้เต็มละ เหลือ 93 หม้อแปลงไม่พอ